สวัสดีครับ Apple ยังคงดูแลใส่ใจความปลอดภัยให้กับผู้ใช้อย่างต่อเนื่อง ด้วยการอัปเดต iOS 14.4.2 ออกมา เพื่ออุดช่องโหว่ที่พบ ซึ่งแนะนำว่าให้เพื่อนๆ อัปเดตกันทุกคนนะครับ โดยเพื่อนๆ สามารถดูรีวิวได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตเล็กๆ นี้จะส่งผลแค่ไหนต่อความเร็วและแบตเตอรี่บน iPhone 7 Plus เราไปทดสอบและไปชมผลลัพธ์กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.4.2 ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้นนิดเดียว แต่ความเร็ว Multi Core ลดลงพอสมควรเลยครับ สำหรับการทดสอบในส่วนของ GPU หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วลดลงเล็กน้อย ความเร็วโดยรวมเมื่อเทียบกับ iOS 14.4.1 แล้วลดลงครับ เราไปต่อที่การทดสอบแบตเตอรี่ ผลลัพธ์จะต่างไปจากเดิมหรือไม่ไปชมกันเลยครับสำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้ง iOS 14.4.2 ตัวเต็มบน iPhone 7 Plus ผลลัพธ์ที่ได้ปรากฏว่าใช้แบตเตอรี่ลดลงนิดนึงครับ โดยใช้ไป 5% เหลือ 95% ในขณะที่ iOS 14.4.1 ใช้ไป 6% เหลือ 94% ผลลัพธ์ดีขึ้นครับ การอัปเดตเป็น iOS 14.4.2 บน iPhone 7 Plus นี้ความเร็วลดลงบ้าง แต่ประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึง เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ แนะนำว่าอัปเดตกันด่วนๆเลยครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับระบบ แล้วไปรอดูผลการทดสอบ iOS 14.5 ที่น่าจะมาในเดือนเมษายนนี้แล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ